แฮ่วันนี้มาเป็น Iron Man นะฮะ วันนี้เราจะมารีวิวตัว gimbal ตัวนี้ที่เป็นของ Feiyu นะครับ ใช้กับ GoPro Hero สี่ หรือว่าใช้กับพวกกล้อง Action Cam นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ปกติแล้วเนี่ย ใครก็จะเห็นเป็นตัวที่แบบเป็นตัวไม้ใช่ไหมจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้แบบมีความรู้เรื่องพวกไม้ gimbal เยอะนะ แต่ว่าก็โอ้ยเริ่มเริ่มรู้สึกร้อนอ่าวันนี้เป็น Iron Man มาขอจัดกล้องนิดนึงนะครับตัวนี้คืออะไร ตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้ภาพมีความนิ่งนะฮะ เวลาที่เราถ่ายปกติภาพมันก็จะแบบเหมือนอย่างนี้ใช่ไหม อย่างเงี้ย ถือเวลาถือถ่ายใช่ไหมทำให้ภาพมันออกมา smooth นะครับ ภาพที่มันออกมามันก็จะดีขึ้นนิ่งขึ้นนะครับ เคยเห็นแต่ใน YouTube นะครับ คน เริ่มเอามาใช้กันเยอะนะฮะ แต่ในเมืองไทยผมยังไม่ค่อยเห็นมั้ง หรืออาจจะมีคนเอามาใช้แล้ว แล้วก็ผมยัง ไม่เคยเห็นใครมารีวิว ผมก็เลย เอามาแบ่งปันกันดู ผมยังไม่รู้นะว่าข้างในเป็นอะไรยังไง เพราะว่าเพิ่งได้มาวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับ ได้มาในราคาพิเศษ ขอบคุณด้วยนะครับ ไม่สามารถเอ่ยนามได้นะฮะ ทีนี้เราจะมาดูกันว่าข้างในประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ตัวนี้ไม่ได้มาไม่ได้มากับมันนะครับ แต่ว่าผมมีอยู่ก็เดี๋ยวจะมาลอง test กับตัวนี้ดูนะครับ โอเค เราจะมาเริ่มแกะกันเลยนะฮะ ดูไปด้วยกันนะครับ อ่า นี่คือ Packaging Feiyu Tech นะครับ Wearable Gimbal นะครับ for GoPro Hero สี่ สาม นะครับ ก็ข้างหลัง ข้างหลังก็จะมีบอกว่าการใช้งานนะครับ แล้วก็มีอะไรที่ติดมากับตัวกล้องบ้างนะครับ เริ่มจากแกะกล่องเลยละกัน มาดูกันว่ากระเป๋า เป็นแบบกันน้ำนะครับ ซิปเป็นแบบกันน้ำนะฮะ กระเป๋าเป็นลาย เป็นลายเคฟล่าค่อนข้างสวยนะครับ กระเป๋าค่อนข้างแข็งแรงครับ อะไรทับก็น่าจะโอเคอยู่ เราเปิดดู ปึ๊บ อ่า เปิดดูไปพร้อมกัน ทีนี้มีอะไรมาบ้าง อ่าค่อยๆหยิบออกมาทีละอย่างนะ เดี๋ยวผมจะหยิบมาทีละอย่าง ตรงนี้ก็จะมีอะไรอีก นี่ฮะ มีอยู่นี้ โอเค เดี๋ยววางกระเป๋าไว้ก่อน แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นใบ warranty นะครับ manual นะครับ เป็นภาษาอังกฤษกับภาษาจีนนะฮะ ขอดูคร่าวๆไว้ก่อนแล้วกันนะ ทีนี้มาดูตัว gimbal น้ำหนัก เราก็จะมาดูว่าตัวนี้น้ำหนักเท่าไหร่ ยังไม่รวมแบตเตอรี่นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กรัม ก็ไม่ได้หนักเท่าไหร่นะ ก่อนอื่นเราก็แกะซองดูกันก่อนดีกว่านะ ตัวนี้เสียบกับตัวนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นที่ชาร์จถ่านนะครับ เสียบไปปุ๊บมันก็จะมีสถานะบอกนะครับ ว่าถ้ามันเต็มน่าจะขึ้นแดงนะ ผมว่าพอเวลาเราใส่ชาร์จเข้าไปปุ๊บมันจะกลายเป็นสีแดงนะฮะ อ่ะ เรามาดูกันต่อ เปิดน็อตตรงนี้ เพื่อที่จะเอาถ่านใส่เข้าไป step สองเอากล้องใส่ ต้องค้างหรือเปล่า กดค้าง เห็นไหมครับ มันจะ อยู่นิ่งๆ เหมือนเวลาเราขี่มอไซค์ใช่ไหมครับ ถังน้ำมันเราอยู่อย่างนี้ โค้งซ้าย โค้งขวา ยกล้อ นะ ยกล้อหน้า ยกล้อหลัง โค้งซ้าย โค้งขวา ในกล่องหน้ากล้องมันก็อยู่ในเนาะ ตัวด้านหลังนี้เขาบอกว่าให้ทำแบบนี้นะครับ ใช้น็อตตัวนี้ กับ น็อตตัวเล็กสองตัว พวก เอ่อ ข้อต่อครับ พวกข้อต่ออย่างเงี้ยที่มันเป็นข้อต่อกับไม้เซลฟี่ถ่ายอะไรกันไปอะไรเงี้ยเนาะ ต่อกับไม้เซลฟี่ได้นะฮะ ตัวด้านหลังนะครับ เพื่อที่จะล็อกกับอกพวกนี้นะฮะ แต่ว่าผมก็จะมี head grip เหมือนกัน ตัวที่เป็นแบบ หัวนะครับ ก็ได้อยู่เนาะใช่ นะ รู้สึกหนักหนักหนักอยู่นะครับ น้ำหนักรวมเมื่อใส่กล้องแล้วนะครับ ใส่กล้องใส่แบตแล้ว ศูนย์จุดสามหนึ่งห้า โอเค ตามนั้น ส่วนฟังก์ชันการทำงานก็จะมี สาม ฟังก์ชันนะครับ คืออย่างแรกเลยปกติคือแท็บเดียว แท็บเดียวก็คือ มันจะแพนตามมือเรา แต่ว่าอยู่ในระนาบปกติ เอียงตามมือนะครับ ไม่เอียงขึ้น ไม่เอียงลง ก็จะอยู่นิ่งๆนะครับ นี่คือหนึ่งโหมด สองที คือเอียงตามมือและขึ้นลงได้นะครับ เอียงตามมือ นะครับ ขึ้นลงได้นะครับ กดสามทีก็จะเป็นกลับหัว หนึ่ง สอง สาม เนี่ยก็จะเป็นโหมดกลับหัวนะครับ แล้วก็กดค้างหนึ่งวิจะเป็นล็อกโหมดนะครับ ล็อกโหมดคือล็อกเป้า ทีนี้ผมกดค้างหนึ่งวิ หนึ่ง มันก็จะเป็น lock mode เห็นไหมครับ มันจะ lock mode คือถ้ามันหันไปตรงมันก็จะตรงอยู่อย่างนั้นนะครับ ไม่ได้หมายว่ามันล็อกเป้าอย่างเงี้ย มันแค่จะล็อกว่าแบบมันต้องหันตรงไปทางนั้นนะ อย่างเงี้ยนะ อ่ะ ก็ขอจบรีวิว Feiyu Tech แต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครมีอะไรสงสัยก็ลองคอมเมนต์ถามไว้แล้วผมไปลองเองจริงๆแล้วออกมาเป็นไงแล้วเดี๋ยวผมจะมาตอบนะครับ ไงก็ขอบคุณที่ติดตามชมกันมานะครับ โอเค วันนี้ก็พักผ่อนดีกว่าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย